ร่างกายไม่ดี มันเป็นทุกข์ โอวาทธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อสุภกรรมฐาน อสุภะแปลว่า ของไม่สวยไม่งาม เมื่อพิจารณาร่างกาย ร่างกายทั้งร่างกายของเรา นี่มันดีหรือมันไม่ดีนะ ถ้ามันดีจริงๆ มันจะไม่ต้องสร้างอารมณ์ใจของเราให้เป็นทุกข์ เพราะอะไร เพราะว่ามันดีตั้งแต่เกิดมาแล้ว ไอ้เจ้ากายมันสร้างใจให้เกิดเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะไม่มีอาหารจะกิน ต้องเหน็ดเหนื่อยทุกอย่าง เรื่องอาหารเป็นทุกข์ เพราะไม่มีของจะใช้ก็เป็นทุกข์ เพราะเกรงไม่มีบ้านจะอยู่ก็เป็นทุกข์ เพราะเกรงว่ามันจะป่วยไข้ไม่สบาย เราก็หาทรัพย์สินทั้งหลายมาประคองกาย นี่แสดงว่าร่างกายไม่ดี มันเป็นทุกข์ ทำให้ใจต้องดิ้นรน